ก็คิดออกไง คิดเอ่อว่าเราจะทำอะไรใช่ป่ะ ห้องสมุดอ่ะเออก็อัดไว้ก่อนเดี๋ยวลืมก็คือว่ามันจะเป็นตอนช่วงเวลาที่เราจะนำเสนอละครใช่ป่ะ ก็อยากจะให้นนท์อ่ะ อ่า ตอนที่เรานำเสนอกิจกรรมของเราเสร็จแล้วอ่ะเออเราก็แบบว่า ให้นนท์ไปเตรียมตัวแล้วให้โยอะไปเตรียมกอง แล้วเดี๋ยวเราก็ คล้ายๆกับว่า อืม แบบว่ายังไงอ่ะ พูดอยู่คนเดียวอ่ะเออตรงกลางอ่ะเออแล้วก็ พอพอบอกว่าไปชมสถานการณ์ตัวอย่างใช่ป่ะไอ้นนท์อ่ะมันก็จะมีตุ๊กตาที่มันผูกแขนผูกขาผูกตัวแล้วก็ผูกเท้าไว้อ่ะเวลาเดินมันจะเดินไปพร้อมกันอ่ะมันก็เหมือนกับว่าเป็นเพื่อนกันไปกินข้าวที่โรงอาหารใช่ไหมเป็นการเล่นละครแล้วอยู่ดีๆเราอ่ะก็เปิดม่านเราก็ร้องเพลงพอร้องเพลงเนี้ย เออนนท์มันก็ทำท่าแบบว่าเออสนใจอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบว่านั่งดูก่อนพอนั่งดูทีวีของเราเสร็จแล้วพอเราเล่นจบแล้วเหมือนกับที่เราเล่นอ่ะแต่ว่าเราอาจจะเล่นให้มันดีกว่านี้โดยที่แบบว่าตอนเล่นเล่นไปใช่ปะโยกำลังตีกลองโยก็หยุดเพราะว่าโยสงสัยว่าคำนี้มันแปลว่าอะไรใช่ไหมเออพอพอตรงนั้นปุ๊บก็ คล้ายๆกับว่า เราก็อธิบายพออธิบายเสร็จแล้วก็ร้องเพลงต่อจนจบแล้วก็บอกว่ามีกิจกรรมด้วยพอมีกิจกรรมด้วยเออนนท์ก็บอกว่าสนใจสนใจมากๆเลยงั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมา ร่วมสนุกที่ห้องสมุดของเราอืม นี่แหละ ใช้เวลาน่าจะประมาณเกือบเกือบห้านาทีอยู่ส่วนกิจกรรมของเราเดี๋ยวเราก็จะย่อลงไปอีก ในส่วนของในนอกห้องสมุดอะไรประมาณเนี้ยเราอยากจะให้มันเป็นหัวข้อใหญ่หัวข้อเดียวเว้ย ชื่อโครงการใช่ป่ะสมมุติโครงการส่งเสริมการอ่านแล้วภายในโครงการอ่ะมันก็จะมีแยกไปเป็นกิจกรรม กิจกรรมอันนี้กิจกิจกรรมที่หนึ่งภายในห้องสมุดกิจกรรมที่สองภายในห้องสมุดแล้วก็กิจกรรมที่สามอืมอ่าสู่ชุมชนแต่อยู่ภายใต้หัวข้อเดียวโครงการเดียวแล้วก็ พอเสร็จจากตรงนี้แล้วใช่ไหมก็จะต่อด้วยละครที่เราจะเล่นพอต่อด้วยละครที่เราจะเล่นปุ๊บแล้วเราก็จบพอจบตรงนี้แล้วก็อืมแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องแต่งเพลงแต่งเพลงที่ ร้องเชิญชวนอะเป็นประจำของห้องสมุดเราอะเอออาจจะเอาท่อนฮุกของเพลงใดเพลงหนึ่งอะมาร้องแต่ว่าแปลงให้มันเป็นห้องสมุดของเราแค่นั้นเอง อืมเดี๋ยวลืมไม่มีอะไรหรอกไปคิดกันนะว่าจะเอาเพลงอะไรแล้วเดี๋ยวเราจะแปลงอะไร โอเคนะน้องนนท์กับไอโยไปแล้วบุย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 